สวัสดีค่ะน้องๆค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Happy English นะคะ รายการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ที่น้องๆจะได้รับทั้งเนื้อหาสาระความรู้ความบันเทิงนะคะ เมื่อสักครู่นี้น้องๆก็คงจะเห็น title ของรายการที่รูปแบบเนี่ยนะคะ หน้าตาก็เปลี่ยนแปลงไปนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าน้องๆหลายคนเนี่ยนะคะก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะยังเป็นรายการ Happy English หรือเปล่านะคะ พี่ฮ้วงก็ confirm ได้เลยนะคะว่าที่นี่ก็คือรายการ Happy English ค่ะ ทุกๆวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงครึ่งค่ะ เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษพร้อมกันนะคะ ทางหน้าจอโทรทัศน์แห่งนี้นะคะ แต่ว่าค่ะกติกาการเรียนก็คงยังคงเหมือนเดิมนะคะ ก็คือน้องๆจะต้องดาวน์โหลดชีตก่อนนะคะ การดาวน์โหลดชีตเนี่ยก็ทำได้อย่างง่ายดายค่ะ เพียงแค่น้องๆนะคะ เปิดเข้าไปในคอมพิวเตอร์นะคะ คลิกเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ติวเตอร์ออนไลน์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ น้องๆก็จะสามารถดาวน์โหลดชีตนะคะ ที่จะสามารถเรียนในรายการ Happy English ได้นะคะ และระหว่างที่เรียนกับพี่ฮ้วงนะคะ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยนะคะ น้องๆก็จดคำถามเอาไว้นะคะ เพราะว่าจะมีช่วง เอส เอ็ม เอส กับ Phone In นะคะ ที่จะให้น้องๆเนี่ยนะคะ โทรศัพท์เข้ามาถามคำถามนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ ก็ยังคงมอบสิ่งดีๆให้กับน้องๆนะคะ โดยที่คำถาม สองคำถามแรกนะคะ ที่โทรเข้ามาในรายการนะคะ พี่ฮ้วงก็มีรางวัลจะมอบให้นะคะสำหรับโฟนอินสองสายแรกนะคะ นอกจากจะได้รับคำตอบในภาษาอังกฤษแล้วนะคะ น้องๆก็ยังได้รับคอร์สเรียนฟรีนะคะ ซึ่งคอร์สเรียนฟรีของเรานะคะ เป็นคอร์สเรียนฟรีทางอินเทอร์เน็ตนะคะ น้องๆสามารถที่เลือกคอร์สได้นะคะ ที่เหมาะสมกับที่น้องๆเรียนอยู่ที่โรงเรียนได้นะคะ มีทั้งม สี่ ม ห้า ม หก แล้วก็ Fast Track นะคะ ยังไงก็ตามค่ะเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ตามที่พี่ฮ้วงบอกไปว่าชีตของเราเนี่ยนะคะ จะลงออนไลน์นะคะ ในทุกๆวันพุธล่วงหน้านะคะ น้องๆสามารถที่จะศึกษารายละเอียด แล้วก็ดาวน์โหลดชีตในนั้นได้ล่วงหน้านะคะ และที่สำคัญค่ะ ในช่วงนี้พี่ฮ้วงขอแนะนำว่าให้น้องๆไปดาวน์โหลดชีตก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเบรกสักครู่เดียวนะคะ น้องๆไปเตรียมชีตให้เรียบร้อยและในช่วงหน้านะคะ เราจะมาเจอกันในการเรียนภาษาอังกฤษในรูปโฉมใหม่มีอะไรบ้างสักครู่เดียวเดี๋ยวเจอกันค่ะ Come on. Come on. All right, put your palms together now. Come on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 . เอาละค่ะน้องๆคะมาพบกันนะคะในช่วงแรกค่ะของการติวภาษาอังกฤษของเรานะคะ เราเรียกช่วงนี้ว่าช่วง Campus English ค่ะ ที่เราเรียกว่า Campus English นะคะ เพราะว่าในช่วงแรกนี้นะคะ โอ้โห จะเป็นแต่ข้อสอบค่ะ เป็นแต่ข้อสอบล้วนๆเลยนะคะ เหมาะอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับน้องๆม หก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะ น้องม สี่ ม ห้าเนี่ยนะคะก็ควรจะเรียนในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าจะต้องเตรียมตัวสอบภาษาอังกฤษกันในช่วง midterm แล้วก็ final ที่โรงเรียนใช่ไหมคะ บางคนก็มีสอบนะคะ มีสอบระหว่างที่จะไปสอบ final เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ความรู้ในภาษาอังกฤษที่จะเรียนที่โรงเรียนเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ อย่างที่พี่ฮ้วงบอกไปในช่วงแรกนะคะ ว่าน้องๆสามารถเรียนนะคะภาษาอังกฤษกับ Happy English ได้นะคะ แบบมีความสุขมากๆเลยนะคะ เพียงแค่น้องๆเนี่ยนะคะไปดาวน์โหลดชีตเอกสารนะคะ ในการเรียนแต่ละสัปดาห์นะคะ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท tutoronline ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะพอน้องไปดาวน์โหลดชีตมาแล้วนะคะ หน้าตาของชีตเราจะเป็นอย่างนี้นี่ ตัวพี่ฮ้วงก็เป็นเด็กดีนะคะ พี่ฮ้วงไปดาวน์โหลดชีตมาเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ และระหว่างที่จะมาเจอพี่ฮ้วงนะคะ ก่อนหน้าที่จะมาเจอกันในวันเสาร์เนี่ยน้องๆ ก็สามารถที่จะทำแบบฝึกหัดล่วงหน้าได้เลยนะคะ ถ้าน้องๆทำแบบฝึกหัดล่วงหน้าแล้วน้องๆมีข้อสงสัยนะคะ โอ้ยทำไมยังไม่ถึงวันเสาร์สักทีข้อสงสัยเต็มหัวไปหมดนะคะ น้องๆ ก็สามารถที่จะไปตั้งกระทู้ถามคำถามนะคะ ใน ดับเบิลยู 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 ดอท ติวเตอร์ออนไลน์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ โดยคลิกเข้าไปในเว็บบอร์ดวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เพราะปกติแล้วเนี่ยนะคะ ระหว่างสัปดาห์เราตกลงกันใช่ไหมว่าเราจะเจอกันในนั้นอยู่แล้วนะคะ และในวันเสาร์เราก็มาเจอกันในหน้าจอโทรทัศน์แห่งนี้นะคะสำหรับชีตอันนี้เนี่ยนะคะพี่ฮ้วงเนี่ยนะคะทำด้วยความตั้งใจมากและอยากให้น้องๆเนี่ยนะคะศึกษารายละเอียด ก่อนที่จะมาเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ เพราะว่าในชีตนี้เนี่ยนะคะก็จะบอกถึงรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับการสอบ entrance แนวใหม่ รู้ไหมเดี๋ยวนี้เขาไม่สอบ entrance กันแล้วนะคะ ใครบอกว่าสอบ entrance เนี่ยเชยแล้ว เพราะว่าเขาเปลี่ยนเป็นการสอบ admission เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะคะ เป็นการสอบ admission ต้องเติม S ด้วยนะคะ เพราะการสอบ admissions เนี่ยนะคะ ประกอบไปด้วยการสอบ GAT การสอบ แพท การสอบ โอ เน็ต นะคะ แล้วก็ดูค่าเฉลี่ยเกรดเฉลี่ยสะสมของที่โรงเรียน ซึ่งพี่ฮ้วงเนี่ยนะคะได้รับสายจำนวนมากมายเลยนะคะ จากผู้ปกครองทางบ้านนะคะ แล้วก็จากน้องๆนักเรียนทุกท่านนะคะว่าโอ๊ยทำยังไงดีการสอบ แพท คืออะไร GAT คืออะไรทำไมมันยุ่งยากอะไรอย่างนี้นะคะ ก็นั่งคิดค่ะจะทำยังไงดีนะคะ ให้น้องๆ แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็ท่านผู้ปกครองนะคะ รู้สึกเคลียร์กับการสอบ admission แนวใหม่นะคะ พี่ฮ้วงก็เลยทำเอกสารอันนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งในนั้นจะอธิบายนะคะถึงการสอบ admission นะคะ ซึ่ง ถ้าพี่ฮ้วงมาอธิบายในชั่วโมงนี้นะคะยาวค่ะ เราจะไม่ได้เรียนกันอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะฝากน้องๆทุกคนนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะ ดูชีตได้เลยนะคะว่าการสอบแนวใหม่นั้นมีอะไรบ้างนะคะ เพื่อว่าจะเป็นการเตรียมตัวให้พร้อมนะคะสำหรับการสอบที่จะเกิดขึ้นนี้นะคะ และทีนี้เรามาดูเนื้อหากันค่ะ เนื้อหาของ Campus Campus English ทานโทษนะคะ Campus English เนี่ยนะคะเป็นเนื้อหาที่จะใช้ในการสอบ เพราะฉะนั้นค่ะ ในวันนี้พี่ฮ้วงก็เลยได้เอาข้อสอบนะคะ เราลองมาทำข้อสอบกันนะคะ ในแต่ละข้อว่ามีอะไรบ้างค่ะ น้องๆเปิดไปเลยนะคะ ที่ส่วนแรกของเรานะคะ ในส่วนที่เป็นข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ห้า นะคะ ในส่วนของ Campus English นะคะ น้องๆจะเห็นได้ว่าในการสอบเนี่ยนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ บ่อยครั้งมากมายค่ะ ก็คือปัญหาในการทำข้อสอบ reading นะคะ รวมถึงนะคะการทำข้อสอบที่ยากที่สุดเลยนะคะ ที่หลาย ๆ คนมีปัญหาแม้กระทั่งเด็กที่มีความแม่นยำทางภาษาอังกฤษนะคะ ก็มักจะทำข้อสอบ part นี้ไม่ได้นะคะ นั่นก็คือ error detection นะคะ error detection นะคะ หน้าตาข้อสอบนะคะ ดูไม่ยากอะไรเลยนะคะ เขาก็จะให้ประโยคมาค่ะ ประโยคสั้น ๆ ค่ะ แล้วเขาก็ขีดเส้นใต้มานะคะ แล้วเขาก็ถามว่าประโยคนี้นะคะ มีสิ่งที่ผิดเนี่ยคือข้อไหนผิดนะคะ ทุกครั้งเนี่ยนะคะที่น้องๆเนี่ยทำข้อสอบ error detection เห็น choice A B C D ใช่ไหมสมมุติน้องๆกำลังจะคิดว่า choice ข้อ B ผิดนะคะ หนูต้องแก้ให้ถูกในใจได้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติ